สวัสดีค่ะก็กลับมาพบก,กับเนกแล้วนะคะวันนี้เนกจะมาทำเรีแอคชั่นเพลงมันนี่คือบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เราแบบเออมื่อไหร่จะปล่อยออกมาสักทีแต่ว่าไม่มีเป็นเวอร์ชัน MV นะคะเป็นเพอร์ฟอร์แมนซ์โอเคเพอร์ฟอร์แมนซ์ก็เพอร์ฟอร์แมนซ์นะจ๊ะเอาเป็นว่าเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าคือทางนา้ตื่นเต้นมาเพราะว่าเพลงปล่อยมาเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มเราก็หลบสปอยสุดฤทธิ์วางโทรศัพท์ตั้งแต่สี่ทุ่มตื่นเช้ามาคือรีบทำทุกอย่างให้เสร็จแล้วก็รีบมาอัดคลิปเลยนะคะไปดูกันดีกว่าค่ะ อุ้ยสิบห้าล้านแล้วโมโนไ,ไวมากยังกำลังจะเริ่มมาเราจะต้องเปิดเสียงดังๆหยุด stop Stop you're late It's the end of the month and the weekend I' gonna spend this track everything on me yeah. I'm gonna tip myself I'ma spend it on myself I'm a dropping it like it's pouring. I'm a poet on myself Che check check, check.

Now I like it. Get everyone know what I mean me when it's a green when it's a green a mango. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Take the money making bank account number. That's the shit that's never getting bounced on your picture do the money dance. I just made it. Oh,

Y'all got me to Feels, Dollar Bills, Dollar Bills. Keep on falling for me. I love the way through. I can't the drop, Some money. Drop up my money. Drugs. Woo! All this stuff's so yummy. Yeah, trucking, trucking, when I buy the things I like. Dollar Dollars dropping on my ass tonight. Everyone silent. Listen to my money talk. ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรีแอคชั่นเพลงมันนี่ของลิซ่านะคะเป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมส่วนตัวเราชอบชุดนี้มากชุดที่เป็นมัดจุกสองข้างเออแนะหละชุดนั้นน่ารักมากลิซ่าโตเป็นสาวแล้วทุกคนเซ็กซี่มากก็ยังไงนะคะฝากทุกคนไปช่วยกันปั่นวิวเยอะเราจะเอาละลิซ่าซักหนึ่งพัล้านวิวส่วนมันนี่ก็คือมาเลยจ้ะมาเลยอย่าหยุดอย่าหยุด ยังไงก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย